ที่น่าสนใจใน
โอ้โหไทยแลนด์
ก็จะกลายเป็นจุดสังสรรค์นัดพบของผู้คนในชุมชน
นะฮะกลางแปลงของวัดดงสระแก้ว
ในอดีตหนังกลางแปลงมีความรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก ถือได้ว่าเป็นความบันเทิงที่สามารถเคลื่อนย้ายไปได้ทุกหนทุกแห่ง แต่เมื่อเทคโนโลยีการฉายหนังในรูปแบบใหม่เกิดขึ้น เครื่องฉายหนังวิดีโอเริ่มเข้ามามีบทบาทจึงส่งผลกระทบต่ออาชีพรับจ้างฉายหนังกลางแปลงทันที บางรายก็ต้องเลิกกิจการไปในที่สุด แต่ยังคงมีอีกหนึ่งเจ้าที่ยืนหยัดต่อสู้เพื่อสานต่ออาชีพรับจ้างฉายหนังกลางแปลงตั้งแต่สมัยรุ่นคุณพ่อจนถึงปัจจุบัน และสามารถปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัย เพื่อดึงดูดคนรุ่นใหม่ให้หันกลับมาสนใจหนังกลางแปลง
ยินดีต้อนรับสมาชิกหนุ่มหล่อสาวสวยต่อสอบถามที่จุดลงทะเบียนด้านหน้าได้เลยครับ
คุณผู้ชมคะได้ยินเสียงอะไรข้างหลังไหมคะนี่แหละค่ะคือเสียงของความสนุกในค่ำคืนนี้ วันนี้ใบตองจะพาคุณผู้ชมมาดูหนังกลางแปลงค่ะแต่หนังกลางแปลงที่พามาดูในวันนี้ไม่เหมือนที่อื่นอย่างแน่นอนเพราะว่ามันเป็นหนังกลางแปลงยุคใหม่ สงสัยใช่ไหมว่าไม่เหมือนยังไงตามใบตองเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ใบตองพามาดูหนังกลางแปลงกัน แต่ที่นี่เขาว่ากันว่าคือหนังกลางแปลงยุคใหม่ที่เป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทยที่ใช้ระบบ 7.1 แสง สี เสียง สมจริง เสมือนอยู่ในโรงภาพยนตร์ชั้นนำกันเลยนะคะ เรามาคุยกับคุณโยธินกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเฮียโยธิน
ครับ สวัสดีครับ
เฮียโยธินค่ะเป็นผู้นำหนังกลางแปลงมาฉายที่นี่เป็นหนังกลางแปลงยุคใหม่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครอบครัวผมอะเคยทำหนังกลางแปลงมาก่อน
ค่ะ
ครับ ตั้งแต่สมัยรุ่นคุณพ่อ ถึงยุคหนึ่งที่ยุคหนังกลางแปลงตกต่ำก็จะ
หนังกลางแปลงยุคใหม่เนี่ยมันแตกต่างจากยุคเก่ายังไงคะ
คือหนังกลางแปลงเท่าที่เคยมีมาในเมืองไทย
ค่ะ
เน้นกับระบบเสียงคือเขาฉายแค่2 channel แต่ผมถือว่าเป็นเจ้าแรกที่ทำในระบบแยกเสียง 7.1 คือเหมือนดูหนังในโรงเลยครับ มันจะมีแยกเสียงครับจะมี center
ค่ะ
มีซับวูฟเฟอร์ มี front มี surround
ก็เรียกได้เต็มปากว่าเป็นหนังกลางแปลงยุคใหม่
ยุคใหม่จริงๆครับ
พี่โยธินเคลมเลยว่าที่แรกเจ้าแรก
ผมว่าผมไปทำเป็นเจ้าแรกในเมืองไทย
ค่ะ
กระแสตอบรับจากชาวบ้านจากที่ผมไม่ได้มีงานทางนี้โดยตรง เพราะว่าผมจะมีงานหลักคือคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ต
แต่ตอนหลังๆกระแสดีมากคือต้องสร้างหน่วยหนังขึ้นมาอีกชุดหนึ่งเลยที่ไม่เกี่ยวกับคอนเสิร์ตเลย
อ๋อแยกกันไปเลยว่าคอนเสิร์ตก็คือคอนเสิร์ตนะหนังกลางแปลงก็เป็นหนังกลางแปลง
ใช่ครับ ครับ จ้ะ
ลงทุนไปเยอะไหมคะระบบเสียง surround รอบทิศทางขนาดนี้
ก็หมดไปเยอะเหมือนกันนะคือเริ่มต้นนะครับยังไม่ใหญ่
บอกได้ไหมกี่หลักกี่หลัก
7 หลักแน่นอนครับ
ฮะ7 หลัก
แต่ตอนนี้ถึงหลัก8แล้วนะครับ
โอ้ โห
เรามี option เพิ่มขึ้น
ค่ะ
ขนาดจอต้องใหญ่ขึ้น ถ้าเป็นการฉายจริงนะครับ ในประเทศไทย
ค่ะ
32 เมตรของผมถือว่าใหญ่ที่สุดที่ฉายจริงในตอนนี้
พี่โยธินบอกว่าตัวเองเป็นคนสุรินทร์อุปกรณ์ขนมายังไงอะคะเดินทางมาไกลมากเลยนะมาถึงชลบุรี
วันทั้งหมดมา4 คันรถครับ
4 คันรถ
ครับ
แล้วอย่างเงี้ยค่ะเวลาที่ฟ้าฝนมันไม่เป็นใจฝนตกอย่างเงี้ยเรามีวิธีการรับมือยังไงบ้าง
เหตุการณ์แบบนี้ผมเคยชินแล้วเพราะว่า
ชินแล้ว
แต่หลักๆเราก็จะมีเต็นท์มีผ้าใบคลุมไว้ถ้าฝนไม่แรงลมไม่แรงมากเราก็ยังฉายปกติครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องซื้อบัตรหรือว่าซื้อตั๋วนะครับ
ครั้งนี้เป็นการจัดแฟนมิทติ้งครั้งที่2
ครั้งที่2ครับ
ที่จังหวัดชลบุรี
จังหวัดชลบุรีครับ
ค่ะเป็นยังไงกระแสตอบรับดีมากขนาดไหนคะ
ที่ ก็ครั้งแรกนี่ผมจัดที่บางปูครับกระแสตอบรับดีมากครับ
ค่ะ อืม
คนก็ประมาณ 4-5 พันคนได้ช่วงกลางคืน
โห
จากครั้งนั้นมาก็เราก็มีการซาวเสียง
ค่ะ อืม
ครับว่าสนใจอยากจะมีครั้งที่2ไหม
ค่ะ
แล้วก็คำคอมเมนต์อะไรมาต่างๆเยอะมากครับบอกว่าให้มี
อืม
หนังกลางแปลง IS ภาพยนตร์นี้อยู่จังหวัดสุรินทร์ทำไมถึงได้มาฉายถึงที่นี่เพราะว่าแหล่งตรงเนี้ยซึ่งคนอีสานจะมาทำงานเยอะครับ
ค่ะ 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 แล้วก็มีการซาวเสียงมาแล้วว่าอยากดูที่นี่
ใช่ครับ
นี่เราเน้นสนุกครับเน้นสนุก นานๆจะได้เจอกันทีนะฮะ
คุณผู้ชมค่ะนี่เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่เป็นแฟนคลับแล้วก็มารอตั้งแต่เช้าเลยมาจากไหนคะ
มาจากอำนาจเจริญครับ
อำนาจเจริญ
ชอบในระบบเสียงไอ้จะต่างจากหน่วยอื่นใช่ไหมครับเพราะว่าจะแยกเสียงเป็นระบบ
ค่ะ
surround .7.1ใช่ไหมครับ
อ๋อ มาจากไหนกันคะ
วันที่ FC ทุกท่านได้ทราบกันนะครับ
มาจากระยองครับ
เคยมาดูก่อนหน้านี้ไหม
สนใจหมวก แฟนคลับก็เชิญได้เลย
ไอ อันนี้ครั้งแรก
ครั้ง
นะครับ
แต่ติดตามใน
แรก
ติดต่อเดี๋ยว
Facebook
ทำไมถึงชอบดูหนังกลางแปลง
ฟังเพลงไปเรื่อยๆนะครับพร้อมทั้งฟังนะครับ
สนุกดี
สนุกดี
ครับผมไป
ได้อรรถรส
ใช่ครับ
อย่างเงี้ยเหรอมันไม่มีที่ไหนเหมือน
ครับผม
นี่ก็เป็นมิติใหม่นะครับสำหรับหนังกลางแปลงในระบบ 7.1 มันสามารถทำได้จริงหรือเปล่า
และเมื่อตะวันเริ่มตกดิน ผู้คนต่างทยอยเดินทางมาเต็มพื้นที่ บางคนมาเดี่ยว บางคนมาเป็นคู่ บางคนมาเป็นกลุ่มคณะ และก่อนที่หนังจะเริ่มฉาย จะมีการเปิดเพลงจากเหล่าดีเจที่มาให้ความสุข พื้นที่ว่างเปล่าก็กลายเป็นฟลอร์เต้นรำ และเป็นพื้นที่ร่วมสนุกของผู้คนไปโดยปริยาย
บินตรงด่วนเลยนะครับจากฮอลลีวูด
คุณผู้ชมความสนุกกำลังเริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะเขาบอกว่าเสียงเพลงที่ดังอยู่ข้างหลังเนี่ยระบบ 7.1 7.1 จริงหรือเปล่าไปพิสูจน์พร้อมๆกันเลย
เมื่อได้เวลาหนังฉาย ความสนุกของฟลอร์เต้นรำได้ถูกปรับเปลี่ยนเป็นโรงหนังกลางแจ้ง ที่ทุกคนสามารถเลือกที่นั่งได้ตามใจ บางคนนอน บางคนนั่ง บางคนยิ้ม และสนุกไปกับหนังกลางแปลงยุคใหม่ ประหนึ่งอยู่ในโรงหนังชั้น VIP
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะหนังก็เริ่มฉายไปบางส่วนแล้วค่ะเดี๋ยวมาถามพี่โยธินกันต่อว่ามีวิธีการเลือกหนังยังไงบ้าง
หนังที่ฉายในงานก็หลักๆก็คือผมต้องเน้นทางด้านระบบเสียงไว้ก่อน
ค่ะ
ครับประเภทหนังซูมหรือว่าหนังที่คุณภาพที่ไม่ได้ก็คือผมจะไม่ฉายเลยใช่ครับคุณภาพเสียงต้องได้ที่ชัดเจน
ไม่เอาเลย ค่ะ
ในพิธีประโลมนี้มาจากการยอมแพ้
ถ้าเกิดว่าเป็นหนังเนี่ยมันก็จะต้องมีเรื่องของลิขสิทธิ์เข้ามา
ครับ
ของเรานี่ถูกลิขสิทธิ์หรือเปล่า
หนังของผมนี่ก็ทำสัญญากับเจ้าของบริษัทลิขสิทธิ์โดยตรงครับแล้วก็เรามีลิขสิทธิ์ฉายได้ทั่วประเทศครับทุกจังหวัด
ค่ะ เราถูกลิขสิทธิ์
ถูกลิขสิทธิ์ครับ
ฉายได้แน่นอนไม่มีใครตามมา
ใช้ได้แน่นอนครับใช่ครับถูกต้อง
โอเคค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวใบตองขอตัวไปดูหนังก่อนนะเพราะว่าหนังเริ่มฉายแล้วกำลังสนุกเลยวันนี้ขอบคุณพี่โยธินมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับผม ครับครับผม ครับผมครับ
ถึงแม้หนังกลางแปลงในบ้านเราแทบจะหาดูไม่ค่อยได้แล้ว แต่นี่เป็นหนังกลางแปลงที่คุณโยธินตั้งใจทำเพื่อสืบทอดเจตนารมณ์และอนุรักษ์หนังกลางแปลงไม่ให้สูญหาย โดยหาวิธีการต่างๆที่สามารถปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคสมัย นี่แหละเป็นอีกหนึ่งความตั้งใจ อยากที่จะสืบสานให้ลูกหลานเสมือนเป็นความสุขเคลื่อนที่ให้สำหรับคนที่อยู่ไกลบ้าน ถึงแม้ว่าจะเป็นความสุขเพียงไม่กี่ชั่วโมง แต่มันจะเป็นความทรงจำที่มีความสุขอยู่เสมอค่ะ ตื่นตา แปลกใจ และเพลิดเพลินไปกับเรื่องราวที่เราไม่คุ้นชิน นี่แหละ
โดยคุณภาพและผลงานครับ IS ภาพยนตร์สุรินทร์
Citizens of America, people of the Florida Alliance, and the Western forces of Texas and California
ดูหนังตัวอย่างกันสักครู่หนึ่งครับ
will be welcomed back to these United States as soon as their illegal secessionist government is deposed.
วันนี้เอสภาพยนตร์นะครับ ร่วมสมโภชงานทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับคุณแม่บุญลือหลวงพล
We are trying to kill them.
ขอบพระคุณไปยังคณะเจ้าภาพด้วยนะครับ คุณพ่อหัดหลวงพลนะคุณแม่เสวยชัยมิ่งแม่แพงจันนามใน ขอบพระคุณไปยังนายรุ่งนางเปรมกมลหลวงพลครับ และก็นางพัชนีหลวงพล นายวีรวรมาดี พ่อสุพีแม่บัวพันธ์เท้าพิธา แม่ปราณีเท้าพิธาครับ และก็คณะบุตรหลานญาติพี่น้องนะที่ไม่ได้เอ่ยนามนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ก็ฝากผลงานนะครับมีการมีงานต้องการภาพยนตร์มาสมโภช ติดต่อเอ็ดภาพยนตร์ครับ ไม่ต้องเดินทางไปถึงสุรินทร์นะ โทรไปเลยฮะ 0818767530
ข้า วรพุทธเจ้า เอา มโนและศิรกรานบพระภูมิบาลบุญญาดิเรกบรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิราพระบริบาล ผล พระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุข สาร ขอ บันดาล ประสงค์ใด จงสฤษ ดัง หวัง ไทย ดุจ
มีงานบุญงานบ้านงานวัดงานประจำปีฮะ ติดต่อเอสภาพยนตร์นะครับมาสมโภชงานครับ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านมีความสุขสำหรับภาพยนตร์ในคืนนี้นะครับ